มาออกแล้ว ขณะนี้ เสียสังสู้เป็นตัวนำคุณณัฐพงศ์เป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้าเก้าเสียสังสู้เป็นตัวนำเสียสังสู้เป็นตัวนำคู่กับคุณณัฐพงศ์ ยิงดังฝันเป็นตัวที่สามธัญวัฒน์ที่สี่ ที่ป้ายแปด เสียสังสู้เป็นตัวนำ ยิงดังฝันเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวที่สองติดตามด้วยวินเลืองฤทธิ์ ที่โค้งป้ายเจ็ดเสียสังสู้เป็นตัวนำอยู่ วินเลืองฤทธิ์เริ่มแดงทนายเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายหกจะออกทางตรงเสียสังสู้ยังเป็นตัวนำ ขณะนี้ วินเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยเสียสังสู้ และโชคสมใจ